ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะ ก็อยู่ตอนนี้เนี่ย คือเนี่ยผมครบ100 วันแล้ว ไม่ครับ เข้าเลย นี่นะครับคือครบ100 วันจริงๆแล้วนะ แล้วก็สร้างปราสาทไม่เสร็จมีครึ่งเดียวอะครับทุกคนครึ่งเดียวรู้จักไหม แบบปราสาทครึ่งเดียว โอ้โห ผมแทบจะตายเขาเมื่อกี้ตอนนั้นอะที่แบบมันใกล้จะค่ำแล้วใกล้จะครบ100 วันแล้วพอผม สร้างจนถึงตอนเช้า โอ้แม่งสร้างไม่เสร็จครับ ผมละงึดกับตัวเองจะจริงๆคือในตอนนั้นผมก็งึดเหมือนกันนะครับ ว่าผมเนี่ยสร้างไม่เสร็จเพราะอะไร เพราะมึงไม่นอน งา บอกแล้วผมบอกว่าเพราะมึงไม่นอน ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมก็ เล่นเลยครับ เล่นแบบไม่รู้อะไรเลยว่าผมลืมแคสครับ ผมก็เลยมาแคสให้คนดูครั้งนี้นะ โอเค ก็เวอร์ชัน 1.18 นะไม่ใช่เวอร์ชัน 1.12 นะ ชัน 1.16 อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ นี่มันเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมา ไม่ได้ไม่นานนะครับ เขาเวอร์ชัน 1.19 นี่ของใหม่นะ เดี๋ยวผมจะหาทำให้ดู ชัน 1.19 นี่คือถ้ำของข้างบ้านผมเองนะ เดี๋ยวขอขึ้นถ้ำมัน นี่คือ ที่ที่ผมเอาไว้เอาชีวิตรอดนะครับ นั่นก็คือบาดาล ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือบ้านที่ผมสร้างไม่เสร็จครับ ดู มันเป็นเหมือนบ้านไหมไม่ใช่บ้านแหละบ้านเนี่ย นี่ครับคือบ้านที่ผมสร้างกันมานะ ตัวเอง ก็พอใช้เหนื่อยเหมือนกันนะ นี่ครับนี่ครับ ของที่ผมใช้ขึ้นมาแล้วไม่ได้ใช้โอ้โห มีแต่ pickaxe กับดาบ ล้วนๆกับแอปเปิลทอง Ender Pearl นี่ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเนี่ยได้ใช้หรือเปล่า โอ้ เดี๋ยว ปลาสูงขึ้นไปบนฟ้า ขวาลงมาหาสูงเลย วาร์ปขึ้นมาบนเกาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ใช้หรือเปล่า แต่ผมว่าเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอนเลย จิวจิว อาริราฮิโย ตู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  ตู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  僕は理想にさよตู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 僕はそういたよตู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 僕は一人คือก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอไปทำแมปใหม่กันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะสร้างแมปเลยนะแบบจะเป็นแมปที่จะมีแต่ผมจะสร้างเองหมดเลยนะแต่อันข้างบนเนี่ยจะไม่สร้างนะ สร้างแต่ ไม่สร้างนะ ไม่สร้างอันข้างบนจะไม่สร้างแต่อันข้างล่างจะสร้างนะครับ โอเคนะครับ แบบบนสุดไงบน ผมจะไม่สร้าง แต่ข้างล่างจะสร้างโอเคนะ ไปดูกันเลยเปิดมาก็อยู่ในน้ำ โอ้ว้าวมีกับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อย่าระเบิดนะ น้องเขียวอย่าระเบิดเดี๋ยวขอ save จุดก่อน ขอ save จุดก่อน save จุด เดี๋ยวลืมปรับให้ save จุดวะ อย่าเพิ่งมาฆ่าพี่นะน้อง โอ้โหปรับอมตะอย่างเร็ว กว่าจะสร้างได้นะทุกคนใช้เวลาไม่แน่นานเท่าไหร่ แต่ก็นานอยู่แหละผมว่าเนี่ย ไปเกิดอยู่ตัวที่บิ โอเคพิกัด save ละ ปก monster เข้ามาเลยสิเข้ามาเลยสิ ก็ ไม่มีผักให้ด้วย โอ้โหโลกที่มีแต่ถ้ำโอ้โห เดี๋ยว skeleton อย่าฟึ่งอย่าฟึ่ง โหมันยิงเฉียดครับยิงเฉียดกูวิ่งดิครับจะรออะไร เอ้ยเชี่ย เชี่ยผสมกันเลยว่ะ ผมแบบทำแบบเป็นเหมืองผสมกันเลยอ่ะ เหมือนก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้น้อยมากนะ ทำมาให้เฉยๆอ่ะ เฮ้ยอย่ายิงกูดิ เดี๋ยวนะลองเด็ดไอ้หานี้มาถือดูดิ ไม่มีว่ะ ถ้างั้นต้องเทรดทัศละ โอ้ว้าวดีนะที่ลงหมัดอันนี้เอาไว้อะ ลงหมัดที่จะ เป็นหมดที่แบบทำให้ ทอดสว่าง แต่จะต้องถือเท่านั้นนะ โอ้โหมันจะดับดับเปิดเปิดยังไงวะ ทำเพื่ออะไร จะดับดับ ตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ อ๋อ วัดบานดีกว่า เขาก็ให้ทอนมามากพออยู่นะ อย่าตามโอ้ยนอ เอ้ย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 อุ้ยเฉียวอุ้ยเฉียวอุ้ย อุ้ยโอ้วาง อุ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ย อย่ายิง อย่ายิงเพื่อนตัวเอง สร้างใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าผมสร้างใหญ่หรือเปล่า ถ้าสร้างไม่ใหญ่เนี่ยชีพเลย บอกได้แค่นี้ว่าชีพหาย ต้องไปสร้างใหม่นะเนี่ย เมืองที่อะไรวะ มันมีทางลงด้วยโอ้แบตแจ้งเตือนเลย ใช้เวลานานเกินไปในการสร้าง ขอฟาร์มของอะไรหน่อยนะ ยังไม่ได้ฟาร์มของเลย อีกไม่นานผมก็ปิดคลิปแล้วล่ะ เดี๋ยวขอลืมเอานาฬิกามาด้วยดีกว่า แม่งเผื่อนับวันไม่ออก มันจะไม่ขึ้นให้ไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวขอเสกนาฬิกาหน่อย สร้างตั้งนานแม่งมันเป็นเหมืองน้อยไว้ทุกคน I am นะ ลิกาลิกากา นา ลิกากา I am นะ I am ลาลิกา นาลิกากา โอเคนับอันนับอันด้วย ต้องเอาทิ้งไปก่อนนะผมครึ่งนึง เดี๋ยวหาเมืองใหม่ดีกว่านะ คือแบบไหนๆก็มาแล้วหาเมืองใหม่ด้วยเลยกว่า คือแบบผมไม่ได้สร้างเองนะค่าอันที่ผมไม่ได้สร้างเองเนี่ย มันจะใหญ่กว่าผมเว้ย เนี่ยคือผมสร้างเองหมดเลย เห็นไหมมันมีกำแพงปิดไว้อยู่ ปรับเช้าก่อนนะ ไม่ได้ กินยาสว่าง ปรับอมตะแล้วมันลำบากกว่าเดิมอีก ต้องหาเมืองใหญ่ครับ แบบ ถ้าไม่ใช่เมืองของผมเนี่ยมัน ใหญ่กว่าผมอีกนะแบบเอาจริง เดี๋ยวผมหาให้ดู เผื่อคุณผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวหาให้ดูจะจากกันเลย เดี๋ยวขอให้มันผ่านเลย ไบโอม Crimson Forest เหรอ ไม่ใช่ ไบโอมป่าอ้อยละเอ้ย ผมมาอีกไบโอมหนึ่งละ ไบโอมป่าอ้อย คือไบโอมเนี่ยมันมีเยอะนะครับแล้วผมมา spawn เกิดอยู่ที่ไบโอมนั้นนะครับ น่าจะไม่ดี โอ้ มีเหมืองด้วย นี่แหละครับของที่ผมไม่สร้างเองนะ อันนี้คืออันที่ผมไม่สร้างเองนะเดี๋ยวผมลงไปให้ดูเลย เดี๋ยว นี่นะนี่คุณดูเอาไว้เลย คนดูเอาไว้เลย ทุกคนมันยังมีอีกนะมันยังมีอีก ต้องลอดรูไว้หานี้ไปเว้ย เออ แม่งก็ติดบ่อยเว้ย อยากทำให้คนดูอะ เอาจริงผมบอกไว้เลยว่าถ้าลอดรูนี้ไปเจอแน่นอน บางอันเนี่ยบางรูเนี่ยมันจะไม่เจอ บางรูเนี่ยก็จะเจอนะ รูนี้ไม่เจอ โอเคนะผมจะมาชีวิตรอดอยู่ตรงนี้แหละ แม่งขี้เกียจหาอีก แบบขี้เกียจสร้างมากอะ จากแบตผม 100% นะ ก็เป็น 20% ไง ไม่เคยเห็นเหรอจากแบต 100% กลายเป็น 20% โอ้จี้เลยนะ ผมบอกได้แค่นี้เลยว่า มัน สร้างใหญ่มาก กว่าจะได้นะ ต้องสร้างใหญ่เท่านี้แหละ ผมก็พยายามสร้างอยู่นะแต่ มันก็สร้างไม่ได้อะถ้าเป็นเหมืองจริงอย่างนี้นะมันก็น่าจะดีอยู่นะ น้ำดำน้ำลง ในนี้เนี่ยก็มันจะมีเพชรเยอะนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหาเหมืองใหม่ให้ดู เดี๋ยวผมเนี่ยจะอัดแค่นี้นะ เพราะผมไม่อยาก อัดนานเท่าไหร่นะ เพราะเป็ดผมเนี่ยมันเหลือน้อยมากนะผมจะมาเอาชีวิตรอดอยู่ในเมืองนี้แหละ ข้างบนก็มีหมู่บ้าน ข้างล่างมีเหมืองใหญ่แล้ว โอ้โห คุณดูดิใครมันจะไม่อยากเอาชีวิตรอดอ่ะ มีแต่แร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 ่ แล้วก็แร่ เนาะทุกคน เขามีแต่แร่ขนาดนี้เอาเพชรมาให้พี่เลยน้อง แบบเอาเพชรมาให้เลยก็ดีนะ แบบ ผมอยากเอาชีวิตรอดอยู่ในเมืองเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าอยากหาเพชรให้เร็วที่สุดแล้วก็จะออก ยามผมหาเพชรหรือทำอะไรเสร็จเนี่ยผมจะให้รีวิวบ้านของผมแล้วก็จะพาไปรีวิว หมู่บ้านนะครับ จะไม่บินละแม่งบินแล้วรำคาญ แม่งบินแล้วมันเบามั้ง อย่างนั้นอะ โอ้โหเหมืองสั้นอยู่นะเนี่ยมันเหมืองของผมเลย ที่สร้างไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะครับมันก็เป็นเหมือนกับเหมืองทั่วๆไปเนาะเพราะมันน้อยมากนะ ผมจะสร้างบ้านที่นี่แหละสามารถขึ้นไปหมู่บ้านได้ด้วย หนืดมาก เฮ้ยมันมีทางไปอีกว่ะ เอาว่ะอันนี้คือทางอะไร ไม่มีอะไร จากที่ผมดูมาคร่าวๆนะ มันอาจจะมี ไม่มีอะไรเลยก็ว่าได้ สามารถมุดขึ้นไปได้ด้วยวะ นี่ผมมาโผล่ข้างหมู่บ้านเลย นี่คือเหมืองสามแฉกนะครับ นี่คือเหมืองที่ผมมาสำรวจแล้วนะ น่าจะใช่แหละแต่เป็นทางใหม่ ผมจะมาเอาชีวิตรอดในที่นี้ ที่ผมเนี่ยคุ้นเคย เป็นเหมืองขนาดใหญ่ นะครับ เป็นเหมืองขนาดใหญ่เลยเพราะว่ามันมีชาวบ้านด้วยว้าว นี่นะที่ที่ผมลงมา เนี่ยผมจะขึ้นมานั่งเล่นอยู่นี่แหละ แต่ว่า เดี๋ยว ผมจะเล่นโหมด hardcore ดีไหมทุกคน ผมว่าไม่ดีนะในเมืองแม่งมีแต่ พวก monster ยิงกูแค่นัดสองนัดก็ตายแล้ว ผมว่าไม่เล่นในเมืองเอาชีวิตรอดโหมด hardcore หรอก นะสักวันเดี๋ยวค่อยไปเอาชีวิตรอดโหมด hardcore ก็ได้ ก็จะยืนอยู่นี้ปรับอมตะขังตัวเองเฮ้ยไม่ใช่ แบบจะเปิดตัวโดยการปรับอมตะขังตัวเองไว้ เปิดประเด็นด้วยใส่สบง แล้วส่งพลัง ผมเตรียมของมาให้ผมอยู่ดีนะ คือบอกว่าผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าไม่อยากจะเล่นมากเท่าไหร่นะ ใส่สบงและส่งพลัง เดี๋ยวขอตัดไปเลยนะตอนที่ผมจะเล่น กด เซาถ่ายคลิป